สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะพาพี่น้องมากินน้ำพริกกะปินะครับ น้องมนต์เขาทำเองนะครับเนาะ แล้วก็ปลาทูทอดตัวใหญ่ๆ นะครับ แล้วก็ไข่เจียว ผักก็มีกะหล่ำปี ผักกาดขาว แล้วก็ลูกมะระหวานเนาะ
มะระหวาน
ใช่ครับ ลวกหมดเนาะ ก่อนกินแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ มากินด้วยกันครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เนาะ นานแล้วครับ ไม่ได้ทำกินครับ วันนี้ก็แบบอากาศร้อนๆ เนาะ อยากกินแบบแซ่บๆ ครับ
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
ใช่ครับ
ลูกมะระหวานเนาะ
ใช่ครับ น้ำพริกกะปิสุดยอดมากครับ ฝีมือน้องมนต์ ข้นๆ เนาะ ถ้าได้ใส่อะไรนะ มะเขือพวงนี่ยิ่งอร่อยนะ กัดกรอบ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  อร่อยมากครับ มาค่ะพี่น้อง ข้าวเจ้าเหมือนค่ะ กินน้ำพริกกะปิเนี่ยค่ะเนาะ <laughs> แล้วก็ไข่ไก่โคค่ะ แล้วก็ปลาโค ผักกำก็มี ผักกาด อย่างก็ไม่ต้องนะ
ผักกาดขาว
หมูหลาก หมูหลาก แล้วก็ผักกาดขาวเนี่ยค่ะ
ผักกาดเผือกนี่ค่ะ
ผักกาดเผือกเนี่ยค่ะ แล้วก็หมูน้อยกะลาต้มค่ะเนาะ มะระหวานนี่ กินกับ โครงถั่วเน่า แบบว่ามาคู่เนาะ ใส่พริกใส่เกลืออะไรอย่างเงี้ยเอ้าสุดยอดครับอร่อยครับ คุณย่าที่บ้านชอบกินมาก
ใส่กระเทียมเนาะ
มันมีกับ ใช่ครับ ไม่มีอะไรกันกินแบบว่าทำกินง่ายๆนะ
กินเยอะๆเลยปลาทู
อร่อยครับ
กินกับน้ำพริก ถั่วลิสงก็อร่อยนะ
ใช่ครับ
มะระหวาน เมืองไทยส่วนมากเขาจะขายแต่ยอดเนาะ
ใช่ครับ
แต่ที่บ้านเราจะเน้นกินลูกมันเนาะไม่ค่อยยอดมัน
ใช่ครับเพราะว่าลูกมันจะเยอะเนาะถ้าแบบว่าเราเด็ดผักถ้าแบบมันไม่เยอะมันเดี๋ยวมันก็อันนี้เนาะ มันไม่ออกลูกอะไรครับ
ปลูกให้มันขึ้นตามต้นไม้เนาะ
ใช่ครับ
ออกลูกเยอะมากเลย
แล้วก็ปลูกง่ายนะแบบนี้เนาะ เวลาแก่มันก็เวลาลูกมันแก่เนาะ แบบว่าวางไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ขึ้นเองครับ
ปลูกแค่เครือเดียวก็กินได้ทั้งปีแล้วนะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่เด็ดกินยอดมัน ยอดมันก็กินอยู่เนาะนานๆที
ใช่ครับ
แต่ว่า เด็ดมาใส่แกงผักลมอย่างนี้เนาะ 4-5 ยอด กินแซ่บๆใช่หรอ
แซ่บมากครับ
ปลาทูมนก็มันติดกระทะเลยชุบแป้งกรอบนิดนึง แตงกวา
เรากินเสร็จค่อยให้ แมวครับเวลา ได้กินปลาทูทอดเนาะ วนไปวนมา
เจ้านายเลี้ยงแมวสองตัวเนาะ
ใช่ครับ เจ้านายเก่าเมื่อก่อนเนาะเลี้ยงหมา เจ้านายใหม่นี่เลี้ยงแมวครับ แมวนี้ก็แปลกเนาะ ถ้าเป็นเนื้อไก่เนี่ยเนาะเราต้มให้เขาไม่กินเนาะ แต่ว่าปลาเนี่ยเขาน่าจะชอบกินครับ ปลาทูน่าเนาะเราเคยให้เขากิน
ข้างนอกของร้อนเนาะ
ใช่ครับ
มาเล่นแถวๆนี้ เวลาเราเดินไปเดินมาก็วิ่งไปวิ่งมา กลาง
อืม
เนื้อมันก็มีทำไมไม่กิน
อากาศร้อนจริงๆครับเนาะ
มันเมษานี้วันที่20กว่านี่ยิ่งร้อนเข้าหน้าร้อนจริงๆเห็น
อืม
เมืองไทย มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ เมื่อกี้ลืมเนาะ ตักข้าวเยอะไป ใครกินผักเล่น ต้องเอาข้าวนิดเดียว
ตอนแรกหิวข้าวเนาะ แซ่บจริงๆ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ